เปิดฟ้าสวรรค์ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ พระเจ้าเกลียดชังการหย่าร้าง ข้อพระคำหลัก มาลาคีบทที่สองข้อที่สิบหก สิบหก พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสว่า เพราะว่าเราเกลียดชังการหย่าร้าง และความทารุณ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ เพราะฉะนั้นจงระวังตัวให้ดีอย่าเป็นคนทรยศ อ่าน มาระโกบทที่สิบข้อที่สองถึงสิบสอง สอง พวกฟาริสีบางคนมาทดลองพระองค์ทูลถามว่า การที่ผู้ชายจะหย่าภรรยาของตัวเองนั้นถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่ สาม พระองค์ตรัสถามพวกเขาว่า โมเสสบัญญัติไว้ว่าอย่างไร สี่ พวกเขาทูลตอบว่า โมเสสอนุญาตให้ทำหนังสือหย่าแล้วปล่อยเธอไป ห้า พระเยซูจึงตรัสตอบพวกเขาว่า โมเสสเขียนบัญญัติข้อนั้นเพราะใจของพวกท่านดื้อดึง หก แต่เดิมเมื่อสร้างโลกนั้นพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เป็นชายและหญิง เจ็ด เพราะเหตุนี้ผู้ชายจึงต้องละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา แปด และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจะไม่เป็นสองอีกต่อไป แต่เป็นเนื้อเดียวกัน เก้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าทรงผูกพันกันแล้ว อย่าให้มนุษย์พรากออกจากกันเลย สิบ เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วพวกสาวกทูลถามพระองค์อีกถึงเรื่องนั้น สิบเอ็ด พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครหย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ คนนั้นก็ทำผิดประเวณีต่อภรรยาเดิม สิบสอง และถ้าผู้หญิงจะหย่าสามีของตนแล้วไปมีสามีใหม่ นางก็ทำผิดประเวณี เนื้อหา ทุกวันนี้หลายคนพยายามที่จะลดมาตรฐานของพระเจ้าลงเพื่อความทันสมัย อย่างไรก็ตามพระคัมภีร์ระบุไว้อย่างชัดเจนในสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบเก้า สิบเก้า แต่ว่ารากฐานอันแข็งแกร่งของพระเจ้าตั้งมั่นอยู่และปรากฏคำจารึกดังนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักบรรดาคนของพระองค์ และให้ทุกคนที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าละทิ้งความชั่ว ขอย้ำว่าว่ารากฐานของพระเจ้ามั่นคง พระเจ้าตรัสอย่างชัดเจนในมาลาคี บทที่สองข้อที่สิบหกว่าพระองค์ทรงเกลียดการหย่าร้าง และมาระโกบทที่สิบข้อที่เก้ากล่าวอย่างชัดเจนด้วยว่าสิ่งใดที่พระเจ้าได้ทรงผูกพันไว้ด้วยกัน อย่าให้มนุษย์แยกจากกัน ทันทีที่ชายและหญิงอยู่รวมกันเป็นการแต่งงานอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจะไม่ใช่คนสองคนอีกต่อไป แต่เป็นเนื้อเดียวกัน เช่นเดียวกับที่ท่านไม่สามารถตัดสินใจตัดตัวเองออกเป็นสองท่อนและดำเนินชีวิตต่อไปได้ คู่สมรสก็ไม่ควรหย่าร้างพระเจ้าทรงเกลียดการหย่าร้าง และต้องผูกพันกันจนความตายพรากจากกัน นี่คือสาเหตุที่คุณพ่อผู้ล่วงลับของผมในองค์พระผู้เป็นเจ้าเคยพูดกับพี่น้องที่กำลังจะแต่งงานในคริสตจักรว่า เมื่อท่านประคองเธอแล้วท่านก็จะต้องประคองเธอไปตลอดชีวิต ลูกาบทที่สิบหกข้อที่สิบแปดกล่าวว่าสิบแปด ผู้ที่หย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ก็ผิดประเวณี และคนที่รับหญิงซึ่งสามีหย่าแล้วมาเป็นภรรยาของตนก็ผิดประเวณีด้วย ศาลอาจให้ท่านจดทะเบียนหย่าร้าง ขณะเดียวกันก็จดทะเบียนสมรสฉบับใหม่แก่ท่าน แต่ในสวรรค์ท่านกลับถูกมองว่าเป็นคนล่วงประเวณี หากท่านแต่งงานแล้วจงรู้ไว้ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประสงค์ให้ท่านหย่าร้างเลย การแต่งงานคือความมุ่งมั่นตลอดชีวิต เมื่อรู้ว่าทันทีที่ท่านแต่งงาน แสดงว่าท่านแต่งงานกับคู่สมรสไปตลอดชีวิตแล้ว ซึ่งก่อนหน้านั้นท่านต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในการหาคู่แต่งงานที่เหมาะสม หากท่านยังไม่เคยได้ยินเสียงจากพระเจ้าพร้อมคำยืนยันหลายประการ อย่าเพิ่งแต่งงานเลย การเป็นโสดและสร้างสรรค์ยังดีกว่าการแต่งงานแล้วให้การแต่งงานนำท่านไปสู่นรก เชื่อผม ท่านจะทำสิ่งดีสิ่งดีให้ตัวเองได้อีกมากมายถ้าท่านรอให้พระเจ้านำท่านก่อนที่ท่านจะแต่งงาน หากชีวิตสมรสของท่านมีปัญหาการหย่าร้างไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา ท่านได้ปฏิญาณต่อพระเจ้าแล้วว่าท่านจะอยู่กับคู่ครองของท่านจนกว่าความตายจะแยกท่านทั้งสองออกไปและท่านต้องรักษาคำปฏิญาณนั้นไว้ ปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อที่ห้ากล่าวว่า ห้า ที่เจ้าจะไม่บนก็ยังดีกว่าที่เจ้าบนแล้วไม่แก้ แทนที่จะพิจารณาเรื่องการหย่าร้าง จงไปหาพระเจ้าผู้ทรงสร้างสถาบันการแต่งงานและร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ มีอะไรที่ยากเกินกว่าที่พระองค์จะทำหรือไม่ เยเรมีบทที่สามสิบสองข้อที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นี่แน่เราคือยาเวห์พระเจ้าของมนุษย์และสัตว์ทั้งสิ้น มีสิ่งใดที่ยากเกินสำหรับเราหรือ คำตอบคือ ไม่ เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทำไม่ได้ ลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ และนี่รวมถึงการเสนอวิธีแก้ปัญหาในการแต่งงานทุกครั้งด้วย พระเจ้าทรงเกลียดการหย่าร้างและถ้าท่านเป็นลูกของพระองค์จริงๆท่านจะไม่อยากทำอะไรที่พระบิดาของท่านเกลียดแน่นอน ประเด็นสำคัญ การแต่งงานคือความมุ่งมั่นตลอดชีวิต การหย่าร้างไม่ใช่ทางเลือก